สวัสดีครับ ก็หลายคนเรียกร้องว่าซื้อจอมาใหม่นะครับผม ช่วงนี้มันก็ลดราคาด้วยแหละ แล้วก็ซื้อจอมาใหม่ อยากรู้ว่าปรับเฮิร์ตให้มันตามจอเนี่ยทำยังไงนะผม อ่าโอเค <coughs> ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราคลิกขวาข้างล่างสุดตรงนี้นะผม ไปที่ all settings นะครับผม อ่าโอเค แล้วก็ไปที่ system ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาให้สุดนะครับผม อ่า แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ advanced ถ้าของใครไม่ขึ้นนะนี้ให้กดตรง display ด้านซ้ายก่อนนะครับผม อ่า โอเค แล้วกดที่ advanced display settings ตรงนี้ครับ มันก็จะบอก refresh rate ก็คือ hertz ของจอใหม่ อ่ะ ของจอ ของจอที่คอมมันเซฟไว้ อ่า ผมซื้อจอมาใหม่ละ มันเป็น เจ็ดสิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เราก็ต้องคลิกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนนะผม คลิกเข้าไป อ่า ผมเลือกอันสุดท้ายสุดของผมมันเป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จอมันก็จะดำรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็คลิกด้านซ้ายนะครับ อ่า ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเปลี่ยนเฮิร์ตซ์นะครับ ให้คอมเรามันตามจอนะ อ่า โอเค เฮิร์ตซ์เนี่ย เอ refresh rate เนี่ย หรือว่าเฮิร์ตซ์เนี่ย ก็คือมันทำให้จอเราอะดูลื่นขึ้นนะครับผม มันไม่ได้แปลว่าจะทำให้ เอฟ พี เอส ในเกมอะมันลื่นขึ้นนะครับ มัน มันทำให้เกมมันดูลื่นอะแต่ เอฟ พี เอส ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะเข้าใจไหมครับ <laughs> มันก็ประมาณนี้แหละจริงๆ นะครับผม อ่ะ โอเค ก็ถ้าของใครใช้โน้ตบุ๊กเนี่ย มันก็จะบอกอยู่ว่ามันจะใช้แบตเยอะขึ้นนะผม แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูลื่นนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็เป็นอันง่ายๆนะ ปรับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ